สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Jamiie แล้วนะคะ ในคลิปนี้ก็จะกลับมาเป็นวิดีโอน้ำหอมนะคะ มาเกี่ยวกับตัวของบ้าน MFK นะคะ คือ Jamiie จะมารีวิวทั้งหมด สี่ ตัวที่ Jamiie มีนะคะ แล้วก็ที่ Jamiie ชอบนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Jamiie เป็นคนชอบสไตล์น้ำหอมหนักๆนะคะ ถ้าคุณเข้ามาวิดีโอนี้แล้วคุณชอบน้ำหอมสไตล์แบบเบาๆ citrus fruity ไม่ถูกจริตกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะน้ำหอมที่ Jamiie ชอบจะเป็นแนวหนักๆหมดเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับตัวแรกที่ Jamiie ซื้อนะคะ คือตัว Grand soir นะคะ เป็นตัวนี้เลย สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ตัวที่ สอง ก็คือ Baccarat rouge นะคะ ตัว Oud satin mood นะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัว Gentle fluidity gold นะคะ คือ สี่ ตัวที่ Jamiie ซื้อนะคะ แล้วก็มาเลือกกันดีกว่าว่าตัวไหนที่ชอบมากที่สุดนะคะ คือตัวที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือตัว Grand soir นะคะ ตัวนี้เลย เพราะว่าเป็นตัวแรกนะคะแล้วก็น้ำหอมที่แบบทุกวันนี้ที่ใช้ก็ยังรู้สึกชอบมากนะคะ คือมันเป็น amber ทองกระบีนะคะ คือมันจะมีความหนักนะคะ คือเป็นน้ำหอมที่หนัก คือถ้าคนที่ชอบน้ำหอมแบบหนักๆ powdery เนี่ย คือแนะนำเลยว่าต้องลอง Grand soir เพราะว่า เป็นน้ำหอมที่มีความเอ่อเซ็กซี่นะคะ หวานนิดนึง แป้งๆหน่อยนึง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีความที่แบบ เพราะถ้ามันอยู่กับอากาศเย็นๆ ถ้าเราไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือหรือถ้าคนอยู่เมืองนอกอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือตัว Grand soir เนี่ยกลิ่นเขาจะแบบหอมมาก คือบางทีกลิ่นเขาอาจจะเหมือนเหมือนยาฆ่ายุงนิดนึง พวกไบกอนอะไรเงี้ย แต่แบบว่าถ้าคนแบบใช้ไปนานๆ คือตัวความ powdery ความทองกระบีมันจะออกมาแล้วมันจะมันจะหอมค่ะ คือบางบางครั้งถ้าได้กลิ่นคล้ายๆไบกอนนะมันก็ค่อยได้กลิ่นเหมือนกันแต่แบบ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ก็ใครชอบนะคะ แนะนำเลย Grand soir จะมีใช้มาประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ คือใช้ไปประมาณแค่นี้เองนะคะ คือนี่ก็คือติดทนนานมากใช้แค่ประมาณ สองสาม สเปรย์ก็คืออยู่ได้แบบหลายวัน ถ้าอยู่บนเสื้อผ้านี่คืออยู่ได้หลายวันมาก บนตัวก็คือแบบประมาณครึ่งวันได้อยู่นะคะ คือถ้ายิ่งไปที่หนาวๆนะคะ Grand soir นี่คือเหมาะมากที่จะเอาไปด้วยนะคะ ตัวที่ สอง ที่ชอบนะคะ ที่แบบชอบ love ในสีตัวนี้ก็คือตัว Gentle fluidity gold นะคะ คือตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่เซอร์ไพรส์มา เพราะคือตอนแรกที่ซื้ออะ ไม่ได้คิดว่าจะชอบเลย เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่แบบดูธรรมดามาก คือเป็นแบบเป็นวานิลาอะไรเงี้ย คือในความคิดก็รู้สึกว่า เออ มันธรรมดาเนอะ คือแบบน้ำหอมแบบนี้คือแบบไงใครก็ซื้อได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าคิดมากอะไรเท่าไหร่นะคะ ใช้ง่ายมาก คือไม่หวานเกินไป แล้วก็ไม่หนักเกินไป คือเป็น เป็น signature scent ได้ค่ะ คือแบบเป็น office work ก็ได้ คือเราสามารถใช้ไปทำงานไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ย คือได้หมด มันมีความที่เหมือนแบบ ใช้ง่าย แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นน้ำหอมที่แบบอยากให้คนเข้ามาอยู่ไกลๆ คือคนได้กลิ่นก็คงอยากจะอยู่ใกล้เรา เพราะมันเป็นแบบเป็นวานิลาล่ะค่ะ คือเป็นวานิลา น้ำหอมแนววานิลา คือมันจะมีความ อบอุ่นเย้ายวนเบาๆ คือตัวนี้จะไม่ได้เป็นเซ็กซี่มาก แต่จะมีความเหมือนเป็นคนแบบ อบอุ่นแบบกลิ่นหอมแบบอบอุ่นดูดีอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับว่าเราอยากเข้าไปกอดคนแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยที่ใช้แล้วก็คือปลื้มนะคะ คือเป็นน้ำหอมที่แบบใช้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบที่จะใช้ง่ายแล้วก็ เออสิ่งที่เราคาดหวังไว้กับน้ำหอมตัวนี้คือได้แบบได้เกินมากคือถ้าหมดก็คงจะซื้อนะคะคือ คือตัวนี้ถ้าหมดอาจจะซื้อขวดใหญ่เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขวดที่ Jamiie ได้มาสีมันอาจจะเป็น เออสีไม่เหมือนกับที่คุณได้นะคะคือสีจริงๆอ่ะมันต้องเป็นสีประมาณนี้เนาะคือสีประมาณนี้แต่แบบ ตัวน้ำหอมรุ่นเนี้ยมันน่าจะมีน่าจะได้เป็นรุ่นแบบรุ่นแรกๆอะค่ะมันมีการแบบ oxidize มันก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงคือจริงๆมันก็สวยสีชมพูแบบมันก็สวยดีแต่ก็แต่แค่บอกไว้ก่อนว่า ถ้าคุณไปซื้อมาแล้วสีมันไม่เหมือนกันคือไม่ต้อง panic ว่าแบบเฮ้ยปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือของจริงนะแต่ว่าต้องต้องเออแน่นอนแน่ใจนะคะว่าคุณอะซื้อมาจากช็อป คือถ้าคุณไปซื้อมาจากร้านหิ้วอะไรเงี้ยคือ Jamiie ไม่สามารถตอบได้เลยนะว่าของจริงหรือของปลอมคือจริงๆแล้วมีคนถามเยอะมากซึ่งอันนี้คือ Jamiie ไม่ตอบนะเพราะว่าคือ Jamiie ไม่รู้ไงคือผมตอบเป็นของจริงแล้วเป็นของปลอมหรืออะไรเงี้ยมันก็ มันก็จะซวย Jamiie ใช่ไหมคือจริงๆราคาหิ้วกับราคาไม่หิ้วอะ Jamiie มองว่าต่างกันแบบไม่เยอะคือคือมันต่างกันแบบพันหนึ่งใช่ไหมแต่คือถ้าเราใช้บัตร M card ลดอย่าง Jamiie มี M M Platinum เงี้ยมันลดลงมาก็คือราคาต่างกับหิ้วอาจจะแค่ห้าร้อย Jamiie ก็รู้สึกว่าซื้อความสบายใจอะคือเราซื้อใน ช็อปคือเรารู้ชัวร์เลยว่ามันเป็นของจริงคือของที่หิ้วมานี่ไม่รู้นะว่าปลอมคือคนหิ้วมาก็อาจจะคิดว่าจริงแต่จริงๆแล้วอาจจะโดนหลอกมาเหมือนกันอะไรเงี้ยคือมันก็ตอบได้ไม่ได้เลยว่ามันจริงหรือปลอมนะคะก็แนะนำว่าให้ไปซื้อที่ช็อปนะคะใครที่อยากได้ส่วนลดนะคะคือสามารถเอ่อ DM มาใน ไอ จี เพื่อขอบัตร M Plat ไปลดได้นะคะแต่ซื้อได้เฉพาะที่เอ่อ M Quartier กับที่เอ่อ Paragon เท่านั้นนะคะถึงจะได้ลด ต่อมานะคะตัวที่ชอบเป็นอันดับสามนะคะก็คือตัว Baccarat Rouge นะคะตัวนี้คือมันน่าจะรู้จักอยู่แล้วว่าเป็นน้ำหอมแบบ เป็นเอ่อพระเอกนะคะของตัวบ้าน MFK นะคะทุกคนใช้นะคะคือตัวนี้ก็คือ มีความเป็น cotton candy เนอะมันจะมีความหวานแล้วก็มีความเค็มผสมกันทำให้มันไม่หวานเกินไปสำหรับ Jamiie เจมี่ว่ามันไม่ได้หวานเกินไปแต่บางคนที่เขาได้กลิ่นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันหวานมันเลี่ยนจังก็แล้วแต่ความคิดเนาะแต่คือตัวนี้หมดแล้ว Jamiie อาจจะซื้อตัว Extrait เนาะเพราะว่ามันมีเอ่อความเข้มข้นกลมกล่อมอย่างสักสักอย่างมากกว่าตัวนี้แบบนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ความติดทนนานก็จริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันติดทนนานกว่าหรือไม่นานกว่าตัวนี้เท่าไหร่นะคะสำหรับตัว Extrait ก็แล้วแต่คนชอบเลยคือเน้นกลิ่นว่าคนชอบคุณชอบกลิ่น Extrait หรือตัวธรรมดามากกว่าแต่อย่างที่บอกคือยังเหลืออีกเยอะนะคะคือไม่ค่อยได้ใช้เยอะขนาดนั้นเพราะว่า มันมีจะไม่มีน้ำหอมเยอะใช่ไหมแล้วก็ rotate ด้วยแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ปลาบปลื้มขนาดนั้นใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบตัวนี้นะคะคือสามารถใช้เป็นตัว Signature Scent ได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเบา soft นะคะแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับเวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างเบาอะ คือถ้าคนที่ถ้าเราไปเที่ยวเราอยากได้ความแบบหนักๆแน่นๆอะไรเงี้ยจะเป็นตัวนี้มากกว่านะคะหรือเป็นน้ำหอมกลิ่นอื่นอะไรเงี้ยมากกว่าคือตัวนี้ก็ถ้าคนที่ซื้อส่วนใหญ่เราจะเป็นคนที่แบบอาจจะเพิ่งเล่นน้ำหอม niche อะไรเงี้ยคือเพิ่งเข้า niche มาอะไรเงี้ยบ้าน MFK เขาจะเป็นบ้านที่เหมาะมากเพราะว่าน้ำหอมเขาจะ ไม่ได้แบบเข้าถึงยากอะไรเขายังมีความแบบเข้าถึงง่าย แต่ว่ามีความแบบเอ่อ refine มากกว่าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อสุดท้ายนะคะคือตัว Oud satin mood Extrait นะคะ ของ Jamiie เป็นตัว Extrait นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีความเป็น oud นะคะ Rose Violet นะคะ คือจะมีความหวานแล้วก็ความ powdery นะคะ คือหวานแบบ oud อะคือเอ้ยหวานแบบ rose อะค่ะ คือหวานแบบมันจะมีน้ำหอมแบบ oud rose อะแต่ตัวนี้คือจะหวานกว่า แล้วก็ oud เนี่ยไม่ได้ชัดมาก คือมี oud นิดนึง แต่ oud อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้แบบเป็น oud แบบเหม็นสาบ oud ใช้ยากอะไรเงี้ย คือตัวนี้จะเป็น oud แบบ oud ใช้ง่ายนะคะ คือจะมีความติดหวานติดแป้ง คือถ้าใครที่ไม่ชอบหวานไม่ชอบแป้งแล้วชอบ oud แน่นๆ oud แท้ๆอย่างเงี้ย ก็คือไม่ใช่ไม่ได้ไม่แนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยคือ oud แบบ oud น้อยๆ แล้วก็เน้นหวานๆ คือถ้าใครที่เป็นแบบ beginner oud อย่างเงี้ยก็คือแนะนำตัวนี้ แต่ถ้าใครที่เป็นแบบ oud advance ก็อาจจะต้องไปเป็นของเอ่อ Xerjoff Alexandria ทู ทรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือหรือจะเป็น oud แบบของแบรนด์อื่นที่เขา oud เยอะๆ หรือตัวนี้ของบ้าน MFK ก็จะมีแบบ oud เลย oud Extrait ของเขาก็จะเป็นออกเป็นแนวไม้เลย คือเป็นแนวแบบกลิ่นไม้ไม้ออกแบบแขกๆเลยประมาณนั้นนะคะ คือถ้าใครอยากได้แนวนั้นก็ไม่เหมาะกับอันนี้ แต่ถ้าใครที่อย่างที่บอกคือเพิ่งเริ่มเล่น oud นะคะ อาจจะไม่เคยซื้อน้ำหอม oud เลยนะคะ แล้วอยากลอง แบบ เอาเท้าเข้ามาแตะในน้ำหอม oud ก็แนะนำเป็น oud ตัวนี้ เพราะว่ามันใช้ง่ายกว่า ใช้ง่ายกว่า Oud Ispahan ของ Dior อีก Oud Ispahan ของ Dior นี่มีความเอ่อมีความแบบ เข้มกว่า มีความออกแนวแบบ เอ่อออกแนวเหม็นสาบนิดนึงด้วยนะ ด้วยนะไม่เยอะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้คือไม่มีแบบไม่ Jamiie มองบางทีก็มีมันจะมีความไม้ไม้ woody นะแต่แบบไม่ได้ออกแบบเป็นเป็นแบบเป็นสาบสัตว์หรืออะไรประมาณนี้ซึ่งแบบมันใช้ง่ายกว่าเยอะมากนะคะ อันนี้คือ สี่ตัวเนอะที่ Jamiie อยากจะรีวิวให้ฟังนะของบ้าน MFK อย่างที่บอกว่าบ้าน MFK เนี่ยคือใช้ง่ายนะคะ คือถ้าใครที่เพิ่งเริ่มต้น niche เลยนะคะ จากดีไซเนอร์เนี่ยเราอยากจะแบบเริ่มต้นเข้ามาในการแบบซื้อน้ำหอม niche คือแนะแนะนำเป็นแบรนด์ของตัวบ้านนี้เลยนะ คือราคาไม่แพงมากจับต้องได้นะอย่างตัวนี้ก็ หกพัน กว่า ตัวนี้ก็ หกพัน กว่า ตัวนี้ก็ประมาณ แปดพัน กว่า อันนี้ก็ขวดใหญ่ก็หมื่นกว่า ตัวนี้ก็หมื่นกว่า ก็แพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนผสมแล้วความความ uniqueness แล้วอ่ะ คือมันจะมีมากกว่าบ้านดีไซเนอร์แน่นอน แต่ว่าก็คือแบบเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรยังเข้าถึงได้ง่ายกว่า ไม่ได้มีความแบบ ปีดปาด advance มากเหมือนบ้านอาจจะแบบ <coughs> Frederic Malle อาจจะมีความแบบปีดปาดเข้มข้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ชอบแล้วก็อย่างถ้าเป็นแบบตัวของ Guerlain line private ของเขาเนี่ย ก็ราคาแรงกว่าเนอะคือของเขาอะ ร้อย มิลลิลิตร หมื่นสามนะคะสองร้อยมิลลิลิตรคือหมื่นแปดก็ราคาก็โดดไปแต่ว่าก็เดี๋ยวว่าจะมารีวิวของบ้าน Guerlain ให้ฟังเหมือนกันนะคะคือเป็นน้ำหอมที่เอ่อพอได้ซื้อแล้วก็รู้สึกว่าหยุดซื้อไม่ได้เหมือนกัน ก็ว่าเดี๋ยวไว้จะมาป้ายยานะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Jamiie นะคะ เดี๋ยว Jamiie จะมีไปเที่ยวอเมริกา เราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับพาทัวร์ซื้อน้ำหอมนะคะ คือใครเป็นสายน้ำหอมเนี่ย ก็แนะนำกดติดตามได้เลยค่ะ เพราะ Jamiie จะพาไปเดินเล่นดูน้ำหอมนะคะ ว่าดมแบรนด์แปลกๆ ดมแบบกลิ่นแปลกๆ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ยังไงมีคำถามอะไรก็สามารถยังไงมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย